<laughs> คุณพี่ทองสอนแจ้งเอี่ยมก็สวัสดีจ้า พี่อมรแสงสว่าง พี่อุดมก็ปลูกต้นไม้ไม่เป็นนะคะ เวลาพี่ๆนะคะชี้แนะแนวทางนะคะ อธิบายให้ฟังก็ดีค่ะ ชอบมากเลยนะคะ ลงเลยนะคะ <laughs> คุณทองสอนก็สวัสดีจ้า พี่ออนอุมาจ้า น้องวิษณุการพี่เจอก็เริ่มงงแล้วไงบ้าง สวัสดีค่ะ สบายดีค่ะ <laughs> ยังรออยู่เลยค่ะ พี่ธนทรน่ารักมากเลยนะคะ พี่ธนทรแฟนเพจ ขอบคุณค่ะ พี่นรดาค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ พี่สายน้ำขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากเลยนะคะ ทุกพลังบวกทุกกำลังใจเลยค่ะ พี่ๆในนี้ก็น่ารักแล้วก็ใจวันนี้วันอาทิตย์นะคะ <laughs> คุณลุงหน่วยอาจจะท่องเที่ยวอยู่ค่ะ พี่สุบันลุงหนวดอยู่ตรงไหนมาให้กอดหน่อยจ้า น้องวิษณุคุณบอนไซ คุณพี่เมตตาศรีสุธรรมก็สวัสดีค่ะ คุณธรรมชาติท้องนา คุณวุฒิชัยก็มนมนพี่มนมนก็ทันไหมจ้าทันค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ พี่มนมนคนสวย พี่โบก็สวัสดีนะคะ สวัสดีใครแล้วพลังโบทุกกำลังใจเลยนะคะ คุณลุงหนวดก็สวัสดี ทักทายแบบหล่อๆค่ะกับพี่สมชายประจันทังค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่มนมนก็สวัสดีนะคะ พี่อุดมอัครชาติค่ะ พี่มนมนก็คุณลุงหนวดสุดหล่อสวัสดีค่ะ พี่มนมนเหมือนกันค่ะ ทุกท่านวันหยุดแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกันนะคะ ทุกท่าน <laughs> ขอบคุณนะคะ เมตตาเฟซบุ๊กความสุขนะคะ พี่โบ <laughs> ขอให้เฮงๆรวยๆร่ำรวยค่ะ ทุกท่านเลยนะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะ คุณลุงหนวด <laughs> ขอบคุณหลาย ๆ ท่านเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ บางท่านไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ วันนี้ได้เจอกันก็อบอุ่น แล้วก็มีความสุขมากเลยนะคะ ทุกท่านขอบคุณมากเลยนะคะ คุณธรรมชาติค่ะ คุณวุฒิชัยก็สวัสดีค่ะ พี่ออนอุมาครับ คุณธรรมชาติท้องนา รับชมจากออสเตรเลียครับค่ะนะคะ คุณวุฒิชัยภูจอมขำสวัสดีครับ คุณวีรชนครับ <laughs> ลิ้นจะพันกันแล้วค่ะ <laughs> คุณเพนสิริสวัสดีมีพี่คนรักสมก็สวัสดีทุกคนครับ พี่โบสุภพรทักทายเพื่อนๆในห้องด้วยจ้า ขอบคุณนะคะ พี่โบสุภพรหานแหงค่ะลีลา พี่ใส่น้ำก็สวัสดีพี่ลีลานะคะ พี่บนไซมะพร้าวสวัสดีทุกคนในห้องครับ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่คนรักสวน ขอบคุณนะคะ พี่คนรักสวน พี่คนรักสวนท่านก็อยู่ บ้าน <laughs> พี่ทวีก็สวัสดีครับ คนหล่อคนหล่อๆครับผมนะครับ <laughs> พี่ทวีก็สวัสดีพี่หล่อสืบกลางค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขค่ะ สิ่งใดที่ทำก็สำเร็จเลยนะคะ น้องวิศนุการชำนาญกิจ คุณกรีนพรีสพี่อุดม สวัสดีคุณอุดมค่ะพี่อมรแสงสว่างก็สวัสดีพี่อุดมค่ะ พี่หล่อสืบกลาง พี่ธนทรแฟนเพจสวัสดีค่ะกำลังใจนะคะ ขอครีเอเตอร์ การคลิปเรียวก็ดีนะคะ ได้เพิ่มพลังบวกได้กำลังใจดีนะคะ ได้เจอภาพสวยๆงามกินแซ่ก็บอก พี่วีรชนนะคะ ว่ายังจำได้เลยนะคะ คิดถึงทุกคนเลยค่ะ พี่ทวีก็สวัสดีพี่อมรแสงสว่าง <laughs> โอนสวัสดีค่ะ พี่ธนทร คุณพี่วีรชนทักสวัสดีทุกคนเลยนะครับ คุณพี่ธนาธรแฟนเพจเป็นยังสวัสดีคุณทองสอนค่ะ น้องวิษณุการเพนสลีเพนสลีสวัสดีมีความสุขครับ พี่ออนอุมา สวัสดีจ้าน้องวิษณุการมีความสุขทุกท่านเลยนะคะสวยหล่อน่ารักแล้วก็ใจดีทุกคนเลยค่ะ พี่ทวีทัพวงศาทัพวงศาทายกันนะคะ ในห้องนี้ก็มีแต่คนสวยๆหล่อๆทุกคนเลยค่ะ เข้ามาแล้วก็ทักทายกันนะคะ จับมือกันค่ะ เดินไปนะคะก้าวไปความสุขกับการทำงานนะคะ ทุกท่าน ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกท่านเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ <laughs> พี่ออนอุมาก็สวัสดีค่ะ คุณลุงหนวดวงสวรรณคนหล่อคนน่ารักใจดี <laughs> คุณยาย เขาว่าไม่มีอะไรพูดก็ส่งยิ้มนะคะ ทุกท่าน <laughs> สนุกสนุกค่ะพี่จารุณีสวัสดีค่ะ พี่ออนอุมานะคะ พี่ออนอุมาก็สวัสดีค่ะ คุณทองสอน LA 101จ้า <laughs> พี่ทองสอนแจ้งเอี่ยมค่ะ คุณพี่ธนาธรแฟนเพจยายกินแซบสวัสดีครับยายกินแซบขอบคุณมากเลยนะคะ พี่ธนาธรน่ารักมากเลยค่ะ แต่ไม่เห็นนะคะ ขอบคุณนะคะ พี่พันทิพย์ ขอบคุณค่ะพี่พันทิพย์นะคะ ขอบคุณทุกพลังได้ใจรักนะคะ แล้วก็มุ่งมั่นนะคะทำสิ่งนั้นให้สำเร็จค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณธรรมชาติค่ะ คุณวุฒิชัยก็สวัสดีค่ะ พี่ออนอุมาครับ คุณธรรมชาติท้องนา รับชมจากออสเตรเลียครับค่ะพี่ธนทร <laughs> พี่ธนทรเช่นกันครับสบายดีใช่ค่ะ พี่ธนทรเป็นไงคะอากาศเป็นไงบ้างคะฝนตกไหมคะ พี่เมตตาได้เข้ามาพูดคุยกันนะคะ ทักทายพูดคุยกันค่ะ เพิ่มพลังบวกแล้วก็เป็นกำลังใจ ให้กันและกันนะคะ ทุกท่านแซ่สวัสดีค่ะ พี่หล่อสืบกลาง พี่อมรยายกินแซ่สวัสดีนะจ๊ะนะจ๊ะ พี่อุดมอัครชาสวัสดีจ้า คุณยายกินแซ่สวัสดี พี่โบสุภพรนะคะ ทานข้าวยังครับ พี่ธนาธรถามพี่โบนะคะ ว่าทานข้าวหรือยังครับ พี่อุดมสวัสดีสดใสนะคะ สวัสดีทักทายค่ะ กับพี่กัญญารัตน์เชื้อหมอที่ทวีก็สวัสดีพี่พิมพ์ค่ะ พี่สุบันก็สวัสดีค่ะ พี่ทวีนะคะ คุณกริคนหล่อ <laughs> คุณยายแซบนะคะ คุณยายกินแซบสวัสดีค่ะ พี่สายน้ำชื่นฤดีนะคะ <laughs> เหมือนมะม่วงอะค่ะ <laughs> มะม่วงนะคะ บางต้นก็เนี่ยค่ะ ออกหมดแล้วก็ยังมีอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หมดแล้วหมดเลยก็เป็นความรู้พี่วานคำแก้วคำตา สวัสดีนะคะ พี่วานแก้วคำตาค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ใครเข้ามาจะเรียกพี่หมดเลยค่ะ ขอเป็นน้องนะคะ ของพี่ๆค่ะ <laughs> ขอให้ทุกคนสวยหล่อน่ารักแล้วก็ใจดีทุกคนเลยค่ะ ขอให้มีความสุขทุกท่านเลยนะคะ พี่อุดมอัครน่ารักแล้วก็ใจดีทุกคนเลยนะคะ ในนี้ก็มีคนสวยคนหล่อเยอะเลยค่ะ อบอุ่นมาก พี่มนมนก็สวัสดีสวัสดีครับผม น้องวิษณุการก็สวัสดีคุณกรีนพีซค่ะ พี่สุบรรณเจ้าบ้านก็น่ารักจ้าขอบคุณมากเลยนะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะ เสียงดังฟังชัดชัดเจนชัดแจ๋วไหมคะพี่ๆ <laughs> ขอบคุณทุกพลังบวกทุกกำลังใจเลยนะคะกำลังพี่ออนออกมาก็สวัสดีพี่สมชายค่ะ พี่สมชาย คุณบอนไซมะพร้าวสวัสดีค่ะ พี่สมชายก็สวัสดี <laughs> ขอบคุณนะคะ พี่ๆทุกพลังบวกทุกกำลังใจเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ถ้าเจิดพูดผิดอะไรไปก็ขอโทษด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ พี่ปานี ทุกคนก็ทักทายพี่ปานีนะคะ ขอบคุณพี่โบสวัสดีค่ะ น้องบรรเจิดสวัสดีค่ะ พี่สุภาพรพี่โบหานแหงนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ พี่โบ <laughs> ขอบคุณทุกพลังบวกทุกกำลัง พี่ลุลดาอยู่ที่ไหนคะ อยู่ในสวนหรืออยู่ที่บ้านคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากเลยค่ะ ยิ้มนะคะ <laughs> รอยยิ้มสดใสค่ะ <laughs> พี่อมรสวัสดีคุณธนทรสวัสดีครับ ทักทายกันนะคะ จับมือกันค่ะ เดินไปด้วยกันนะคะ ถึงเส้นชัยเลยค่ะ พี่สมชายก็สวัสดีนะคะ พี่ออนุมาคุณบอล ใช่ค่ะ ถ้าฝนหยุดเมื่อไหร่นะคะ แดดนะคะ ก็จะออกเลยนะคะ ซักผ้าก็จะแห้งไวเลยค่ะ ทุกท่านพี่ออนุมาก็สวัสดีคุณวานค่ะ พี่สมชายสวัสดีค่ะ พี่ออนอุมานะคะ พี่สมชายก็สวัสดีพี่ออนอุมาก็ชอบทานเหมือนกันค่ะ <laughs> แต่เวลาเราซื้อมานะคะ ก็จะแช่นะคะ แช่เกลือเนี่ยค่ะ ก็เหมือนกับได้ <laughs> พี่โบบอกขอเปิดตาค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณลุงหนวดสวัสดีคุณยายแซบค่ะ คุณยายแซบส่งกำลังใจค่ะ พี่ดวงพรค่ะทานอะไรหรือยัง วันนี้คุณทำอะไรไปเที่ยวไหน วันนี้พี่อรุณดาอยู่บ้านหรือเปล่าคะไปท่องเที่ยวหรือเปล่าคะอุ่นมากๆเลยจ้ะขอบคุณนะคะ พี่ธนาธรน่ารักมากเลยค่ะ พี่อมรแสงสว่างคุณวิรชน สวัสดีครับผมนะคะ บางท่านก็อาจจะเป็นวันหยุดนะคะ ได้พาครอบครัวไปท่องเที่ยว หรือไม่ก็รับประทานทำอาหารงามของพี่ๆนะคะ ที่นำเสนอมานะคะ พี่หล่อก็สวัสดีทุกคน สวัสดีพี่ทวีคนหล่อนะคะ พี่หล่อสืบกลางก็สวัสดีคุณหล่อ <laughs> ขอบคุณนะคะ พี่ๆน่ารักมากเลยค่ะ พี่อุดมอัครชาติสวัสดีน้องวิษณุการครับ ขอบคุณนะคะ พี่ลีลาวงแก้วเป็นไงคะทานอะไรหรือยังคะพี่ลีลา <laughs> คุณวิวัฒน์ คุณวิษณุการฟังอยู่นะคะทำงานวนไปครับขอบคุณมากเลยนะคะ น้องวิษณุการน่ารักมากเลยค่ะ พี่อุดมก็สวัสดีคุณธนาธรครับผม พี่วีรชนสิริวัฒนาไพบูลย์สวยๆหล่อๆกันทุกคนพี่บนไซมะพร้าวและธรรมชาติค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ พี่ๆขอบคุณทุกพลังบวกทุกกำลังใจเลยค่ะ พี่ๆในนี้ทุกคนเจนชัดแจ๋วไหมคะทุกท่าน ไม่ว่าพี่ๆเพื่อนๆครีเอเตอร์ที่น่ารักทุกท่านไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะคะ ขอบคุณนะคะ พี่วีรชนเดินทางปลอดภัยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ พี่สุบันก็สวัสดีพี่พิมพ์สดใสค่ะ พี่มอนสวัสดี พี่ลีลาวงแก้ว พี่สายน้ำสวัสดีพี่คนรักส